ตะดากลับมาพบกับอาจารย์น็อตนะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีนซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม วันนี้นะครับอาจารย์น็อตพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันอังคารนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ครับช่วงนี้การเงินคุณหมุนเงินเก่งนะครับแม้มีรายจ่ายคุณสามารถผ่านไปได้อย่างสบายๆเพราะดาวการเงินพระพุธจรได้ตำแหน่งมรณะแปลว่าสิ้นเปลืองไปหมดไปนะครับหรือมีเกณฑ์มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆรอบตัวแต่อย่าลืมว่าเจ้าเรือนมรณะก็โคจรเป็นราภะให้กับตัวคุณคุณมีโอกาสที่จะได้เงินคงค้างจากประสบการณ์เก่าๆสิ่งที่คุณเคยทำไว้อะไรที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้มีโอกาสออกดอกออกผลให้ตัวคุณได้เก็บเกี่ยวอย่างชื่นใจนะครับแต่ว่าต้องระมัดระวังนะในเรื่องของการลงทุนในช่วงจังหวะระยะเวลานี้ไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรที่มันใหญ่โตคุณจะต้องมีสติประคับประคองสิ่งที่คุณมีอยู่เคล็ดลับการเสริมดวงชะตาในวันนี้นะครับคุณควรหาโอกาสสักการะนะครับพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏใครอยากเป็นเศรษฐียกมือขึ้นนะครับตัวอาจารย์เป็นคนแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้คุณควรที่จะหาโอกาสสักการะใกล้ที่ไหนไปที่นั่นอย่างกรุงเทพมหานครที่วัดสระเกศภูเขาทองนี่เองจะเป็นมงคลเสริมดวงชะตากลับร้ายจากร้ายกลายเป็นดีให้มีโภคสมบัติให้มีทรัพย์เป็นผู้ที่มีปัญญามีทรัพย์มากและจะก่อให้เกิดความสำเร็จนานาประการครับผมสำหรับการงานของท่านเปลี่ยนแล้วดี เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานนะครับนั่นก็คือพระราหูจรได้ตำแหน่งเทวีโชคในเรือนภพวินาศวินาศแปลว่าการจบจากเปลี่ยนแปลงถ้าเผื่อว่าคุณรอจังหวะระยะเวลาการเปลี่ยนงานหางานใหม่ในช่วงนี้ให้คุณตั้งสตินะครับลุกสู้ไฟลุยตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนคุณมีโอกาสได้งานใหม่ๆเข้ามาตอบโจทย์เกื้อกูลความเป็นตัวเราและมีโอกาสที่ดาวการงานนั้นอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูมฤตยูหมายถึงการเปลี่ยนแปลงคุณอย่ายึดติดกับสิ่งเดิมคุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะดาวสองดวงนี้เมื่ออยู่รวมกันมันหมายถึง innovation พวกเราควรที่จะยึดหลักสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีนะครับ Change Innovation Idealism and Freedom นะครับ Change แปลว่าอะไรเปลี่ยนแปลงคุณต้องกล้าออกนอกกรอบคิดที่จะเปลี่ยนแปลงในทุกๆมุม สองนะครับ Innovation มันแปลว่านวัตกรรมสิ่งแปลกใหม่ที่คุณต้องเรียนรู้และเติมเต็มเข้ากับสิ่งนั้น สาม Idealism คุณต้องมีความคิดไอเดียที่เริ่มสร้างสรรค์อย่าหยุดนิ่งอยู่กับที่เรียนรู้คนจะมีไอเดียความจะมี innovation ได้มันต้องมี knowledge ก็คือการเรียนรู้นั่นเอง freedom แปลว่าปล่อยอิสระในรูปแบบของความคิดและจินตนาการของเราเมื่อคุณมีสี่สิ่งนี้นะครับก็จะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนครับผม ในเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้อาจารย์ก็ไม่ได้อยากจะให้โฟกัสเท่าไหร่นะมุ่งเน้นในรูปแบบของการทำงานเนี่ยจะดีที่สุดในบางมุมคนมีคู่คุณต้องพยายามมีสเปซมีช่องว่างซึ่งกันและกันอยู่ในหมวดอารมณ์ติดบางครั้งเนี่ยอาจจะมีจังหวะมีโลกส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูง Everyone come with a baggage แปลว่าทุกๆคนมีเรื่องราวในชีวิตที่มันมาซับซ้อนและแตกต่างกันเคารพทั้งเขาเคารพทั้งเราเคารพทั้งทัศนคติเคารพทั้งความคิดเห็นของเราและคุณจะต่อยอดไปได้อย่างแน่นอนครับสำหรับคนโสดนะครับอย่าหาเรื่องปวดหัวนะคุณควรที่จะอยู่กับตัวเราเองใช้ชีวิตกับตัวเองชีวิตโสดให้คุ้มนะครับเพราะถ้าคุณได้เรียนรู้ใครเนี่ยคุณต้องอย่าพยายามปรับเปลี่ยนใครนะครับเพราะว่าความรักที่ใช่นั้นมันจะต้องไม่พยายามมงคลเสริมดวงชะตานะครับคุณพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือแหวนมหาเทพพระเทวธรรมรงค์นะครับองค์นรสิงห์พระพิราบนะครับซึ่งเป็นอวตารของพระศิวะและพระนารายณ์นะจะช่วยปกปักคุ้มครองรักษาไม่ว่าจะเป็นเสนียดจันไรคุณของคุณคนปัญหาและอุปสรรคที่เผ่าผ่านเข้ามาในช่วงจังหวะระยะเวลานี้ก็จะคลี่คลายเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีครับ ในเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพในช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ความซุ่มซ่ามนะครับอันเกิดจากตัวคุณเองนี่แหละเตะนู่นชนนี่นะครับมีโอกาสที่จะมีแผลเจ็บเล็กๆน้อยๆนิดๆเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสเจ็บตัวคุณควรมีสติอยู่กับสิ่งที่ทำแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทในวันนี้นะครับอาจารย์น็อตประธานโหราสิทธิ์ฟันธงก็ต้องขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับคนเรามีความดีในทุกๆมุมเลยแต่ขาดความอดทนอดต่อสิ่งที่ชอบทนต่อสิ่งที่ชังแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนี้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ